สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหมอนะคะ กับการตอบคำถามวันละหนึ่งนาที วันนี้นะคะมีเพื่อนๆทางบ้านส่งข้อความมาใน inbox นะคะ ถามเรื่องนั่งทำงานอยู่รู้สึกปวดเมื่อยนะคะ เหมือนไม่สดชื่นช่วงบ่ายๆ นวดอยากนวดคอบ่าไหล่อะแต่ว่านวดตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มีแรงอะไรขนาดนั้น หมอมีวิธีนวดไหมคะ หมอจะเอามาฝากประมาณสองท่านะคะ ท่าแรกถ้าเราอยากนวดบริเวณโค้งคอของเรานะคะ ให้เราประสานมือแบบนี้ ถ้าเราจะนวดฝั่งซ้าย ก็ใช้นิ้วโป้งซ้ายนะคะ กดแล้วเราก็ใช้ข้างขวาดึงไปค่ะ ค้างไว้นะคะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ทำซ้ำได้จนเรารู้สึกว่าดีขึ้น ส่วนการนวดที่บ่านะคะ ใช้มือฝั่งตรงข้าม เหมือน ถ้าเราจะนวดฝั่งซ้ายก็ใช้มือขวานะคะ แรงของสี่นิ้ว แล้วก็กดไปนะคะ กดแบบนี้ เราก็จะมีแรงมากขึ้นนะคะ ไปลองทำกันดูนะคะ แต่ถ้าใครยังรู้สึกว่าเหมือนไม่สดชื่นอยู่ ก็แนะนำนะคะ ให้ทาครีมนวดนะคะ ครีมที่ช่วยให้เราผ่อนคลาย ครีมนวดนะคะ ทาก่อนที่เราจะนวดได้ ถ้าหมอก็จะทาเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เหมือนแบบสักสิบโมงเนี่ยรู้สึกไม่สดชื่นแล้ว ก็จะทาแล้วก็นวดตัวเองนะคะ ไปลองทำดูนะง่ายๆเอง